ก็สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูเหรียญนี้กัน อีกเป็นอีกเหรียญหนึ่งนี้ผมก็จะมาลองลองไอ้นี่เหรียญดูนะว่าดูยังไงผมถึงแท้ไหมอืมนี่เป็นเหรียญหลวงตามหาบัวนะครับเดี๋ยวดูใกล้ๆนะปึ้งเป็นเหรียญหลวงตามหาบัวนะครับผมดูหน้าดูอะไร ผมว่าหน้าท่านก็ยังคมอยู่นะนะแต่จมูกท่านจะแบบมีเนื้อเกินๆอยู่หน่อยตรงเนี้ย มีเนื้อเกินๆอยู่นิดนึงตรงนี้เนี่ยเนี่ยนะเนี่ยผมมองว่าแท้นะเหรียญเนี่ยดูจากลักษณะการตะไบเก็บด้านข้างเห็นไหมจะมีรอยตะไบอยู่ข้างๆเหรียญเนี่ยนะเป็นขั้นๆเล็กๆๆๆๆๆเนี่ยจะมีอยู่รอบเหรียญเนี่ยครับเหรียญกฐินร้อยปีเมตตาธรรมของหลวงตาบัวหลวงตามหาบัวใช่ไหมเนี่ยหลวงตาพระมหาบัวครับผมเนี่ยอันนี้เหรียญที่ผมมองว่าแท้แล้วหนึ่งนะอ่ะจะมาดูอีกเหรียญหนึ่งครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะแต่หน้าท่านสึกไปซะเยอะแล้วดูคราบที่ขึ้นเนี่ยคราบที่ขึ้นตามเนี่ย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 นะคราบที่ขึ้นตามพวกเนี้ยผมคิดว่าจะเป็นเฉพาะพระแท้ที่ขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับแต่ห่วงเดิมไม่อยู่แล้วแล้วก็มาดูข้างๆเหรียญกันดูรอยเชื่อมต่อดูอะไรดูการตะไบเก็บเนี่ยถ้าเหรียญแท้เนี่ยจะมีลักษณะอย่างเงี้ยจะเป็นหลุมๆไม่เรียบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเพราะยุคนู้นก็เขาคงไม่มานั่งถูกกันสักขนาดนี้หรอกแต่หน้าท่านสึกไปเยอะแล้วแล้วก็ดูพวกนะจะมีทั้งหมดแล้วก็ดูหนังตัวหนังทรงตัวหนังสือแต่ผมคิดว่าแท้นะเหรียญเนี่ยเนี่ยครับดูยันดูอะไรดูสร้างการประเรียนหลวงพ่อคูณจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเมืองตำบลหนองแก้ววัดอะไรเนี่ยสุนทรนิเวศบ้านบ้านบ้านซังอ่ะเออเนี่ยอันนี้ผมก็คิดว่าแท้เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ผมคิดว่าแท้นะแล้วก็นี่อีกเหรียญหนึ่งครับเอาอะไรอันนี้อีกเหรียญหนึ่งที่ผมก็คิดว่าแท้อ่ะนี่หลวงพ่อผางที่ผมดูอ่ะผมคิดว่าแท้ดูจากลักษณะเนื้อเหรียญดูจากลักษณะองค์ท่านดูจากหน้านะลึกนะเนี่ยดูแล้วแบบผมว่าสวยอะแล้วก็คิดว่าแท้ด้วยไม่ได้คิดดิมันต้องแท้ดิครับเหรียญนี้ปึ้งดูรอยตะไบเก็บดูสังเกตรอยตะไบเก็บที่สันเหรียญจะมีเหมือนกันทุกเหรียญครับถ้าเป็นพระแท้นะผมว่าเนี่ยท่านเนี่ยคือพระแท้แล้วก็นี่อาจจะเป็นหลวงพ่อพระครูสิสินพรมแพงวัดป่าศรีอะไรเนี่ยศิลาแรงศิลาแรงอะศิลาศิลาเลขอะไรศิลาเลขอ่านมาไม่ตกภาษาไทยสองห้าหนึ่งเก้าเนี่ยผมว่าดูยังไงก็แท้ห่วงเดิมยังอยู่ เนี่ยครับ ประมาณนี้ผมจากที่ผมศึกษาจากพ่อมานะ การดูพระเหรียญนะครับผมประมาณนี้ครับ ก็แล้วมาดูอีกองค์หนึ่งสักหน่อยละกัน อันนี้จะเป็นมเหสวน อันนี้ผมก็คิดผมว่าแท้เลยแหละองค์เนี้ย อันนี้เป็นพระที่ผมได้มาจากรุ่นพี่ผมนะ อันนี้มาจากสุพรรณ เป็นไง ดูลักษณะมือ ดูลักษณะมือ ดูที่ฐาน ดูรอบๆ ดูหน้า ดูตา องค์นี้ยังดูเหมือนมีตา มีจมูก มีปากครบอยู่นะ ดูมือดิ ตรงนี้จะอุ้มๆเลย แท้ แขนนี่แบบ อื้อหือ ดู เนี่ย ดูสันจะมีเนื้อเกินเนี่ย เนี่ย จะมีแทบทั้งองค์นะครับ แล้วก็ดูด้านนี้ อ่ะ กลับมาเห็นไหม มือเนี่ย นะ บวมเหมือนฝั่งนู้นไหม เหมือนกันครับ ดูตามฐานเนี่ย ดูจะมี นะ มีเนื้อเกินอยู่นิดๆ ตามร่องฐานตามอะไรแล้วก็จะมีเนี่ย ข้างๆเนี่ย มองไปเหมือนมีเนื้อเกิน นะ ดูตามหน้าองค์นี้ องค์นี้กลับหัวดูก่อน องค์นี้ผมก็ดู ผมคิดว่าเนี่ยนะ ฝั่งนี้ก็จะมีจมูก มีตา มีปาก ก็สึกไปเยอะเหมือนกันครับ ดูมีร่าง มีสังกติพาด เนี่ยครับ ประมาณเนี้ย แล้วก็ดูคราบกงคราบกุ ดูตามเนื้อ ดูลักษณะพระว่า เออ เก่าพอไหม อะไรเงี้ย ดู เนี่ยครับ นะ เนี่ย กลับมามือดู เห็นนะ ดูมือเนี่ย เห็นนะ ดูมือฝั่งนี้เนี่ย อ่ะ ดูมือฝั่งนี้ เนี่ย นะ เหมือนกัน ครับผม ประมาณนี้คร่าวๆครับ สวัสดีครับ